สวัสดีสมาชิกแฟนมวยทุกท่านนะครับช่องวิเคราะห์มวยไทยขอนำเสนอการคาดการณ์ความน่าจะเป็นก่อนเกมการแข่งขันของศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับมวยรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันในเวลา 18:05 น.แล้วก็มีการถ่ายทอดสดทางช่อง 2for you ช่อง 24 ให้แฟนมวยทั่วประเทศได้รับชมในเวลา 18:05 น.เช่นกันนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพิกัด 109 ต่อ 110 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างปลายฟ้าก๋วยบางข้อแหลมหรือว่าปลายฟ้าโซแสงชัย เจอกันกับฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะครับเจ้าปลายฟ้าครับอายุ 17 ปี 267 เซนติเมตรมวยจาก101นะครับซ้อมที่ค่ายมวยสแสงชัยเป็นมวยถนัดซ้ายประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงอาวุธคล่องแคล่วนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในขวางดันแทงดีล่าสุดนะครับพลาดแพ้น็อกยก 3 ให้กับซุปเปอร์บอยต่อสุรัตน์ที่รังสิตเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2567 ต่อยไว้ 110 ปอนด์ครับส่วนคู่ชกครับฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะครับมวยโคราช 17 ปี 167 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติธงยศครับเป็นมวยซ้ายเหมือนกันอาวุธครบเครื่องนะครับวงนอกดีวงในได้ดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงวงในขวางแทงเจ็บมีหมัดมีศอกเสริม คู่นี้นะครับดาวรุ่งรุ่นใหม่นะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันทัศนมุมมองผมชอบไปที่ฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะครับเบียดเสียดสีไปแล้วปะทะไปแล้วท้ายๆไปปลายดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะปลายฟ้าก๋วยบางคอแหลมไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่ 2 ของการถ่ายทอดสดนะครับเป็นการเจอกันระหว่างลาวสตาร์เกียรติธงยศเจอกันกับสิงห์สุราษฎร์ออุดอุดรหรือว่าเจ้าเดชพระจันทร์บิว J4 ในพิกัด106 ปอนด์กับลาวสตาร์เกียรติธงยศ มวยจากสปป.ลาวปีนี้อายุ 23 ปี 259 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยเกียรติธงยศจังหวัดนครพนมเป็นมวยถนัดขวาครับประเภทบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะนะครับต่อยท้องสลับใบหน้าเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงปั้มตีดีปลายแข็งแกร่งบู๊สู้หัวจิตหัวใจเกินร้อยมีขึ้นตลอดนะครับแต่ว่าล่าสุดเจอกันมาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้มานะครับล่าสุดนั้นชนะคะแนนโคชิวอวันชัยเอาไว้ที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 ต่อยไว้ 105 ปอนด์ครับส่วนคู่ชกครับสิงห์สุราษฎร์ออุดอุดร ตามชื่อเลยครับมวยจากสุราษฎร์ธานีซ้อมค่ายมวยเดชรัตน์อายุ 19 ปีครับปีนี้สูง 165 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงนะครับต่อยมานาน ประเภทมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมเชิงมวยจัดจ้านนะครับออกแข้งออกข้างสวยงามตั้งรับจับทางเก่งดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นคมอาวุธจุกจิกชกยากวงในมีขวางกดแขนดันแทงนะครับหมัดคมศอกคม ฟอร์มสดครับ ล่าสุดนะครับก็ชนะคู่ชกมาครับชนะคะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 ต่อยไว้ 105 ปอนด์นะครับ แก้มือกันใหม่นะครับผมก็ยังชอบไปที่ตัวเดิมครับสิงห์สุราษฎร์ออุดอุดรนะครับน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นเอาชนะลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับซึ่งผมมองว่าหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองมวยดีกว่านะครับน่าจะชนะอีกครั้ง ส่วนคู่3นะครับพิกัด127 ปอนด์เป็นการเจอระหว่างเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับเจอกับเดชชยาเพชรยินดีอาคาเดมี่พิกัด127 ปอนด์เมืองลาวเกียรติธงยศนะครับตามชื่อเลยนักมวยจากสปป.ลาวนะครับเก๋าเกมกระดูกดีต่อยมานานทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติธงยศ26 ปีครับปีนี้สูง165 เซนติเมตรนะครับประเภทนะครับมวยครบเครื่องอาวุธมีทุกลูกนะครับหนักแรงทุกดอกเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมนะครับมีลูกต่อยท้องสลับใบหน้าเตะขาเจาะยางนะครับอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าสวนบูดุดัน วงในนะครับปั้มตีแข็งแรงนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยแต่ว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนราชศักดิ์ทีเด็ด99ที่รังสิตเอาไว้เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2567 ต่อยไว้126 ปอนด์ส่วนคู่ชกครับเดชชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมานานนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ปีนี้ 27 ปีครับสูง 173 เซนติเมตรเป็นมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับ เข่าแหลมแทงลึกอาวุธมีทุกลูกนะครับวงนอกดีมีเตะมีต่อยวงในได้ล็อกลัดเด้งตีนะครับเหลี่ยมเข่าดีมีหมัดมีศอกเสริมมีหมัดมีศอกเสริมนะครับกดแขนขวางหน้าดันแทงดี หน้าเสือสภาพแวดล้อมได้เปรียบครับล่าสุดเสมอกับเฉียบขาดปอพงสว่างเอาไว้ที่รังสิตเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2516 ต่อยไว้ 127 ปอนด์ครับคู่นี้นะครับ กระดูกประสบการณ์เก๋าเกมพอกันแต่เดชชยานะครับจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างนะครับแล้วก็ได้เปรียบในเรื่องของการผ่านมวยเจอบริผ่านเบอร์ใหญ่มามากกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเมืองลาวเกียรติธงยศไปได้ครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้นะครับน่าดูมากจัดดีมากครับสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างสมรักน้อยมวยเด็ด789เจอกับเพชรเมืองศรีที่เด็ด99พิกัด132 ปอนด์ เจ้าสมรักน้อยนะครับมวยหนองคายอายุ 24 ปีสูง 180 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเป็นมวยเข่ารูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับหลังๆพัฒนาเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับแต่อาวุธหลักๆก็จะเป็นมวยครับฝีมือดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับเตะต่อยรุนแรงวงในคีบค้ำดันแทงดีแทงยัดไส้นะครับมีลูกแทงยัดไส้ มีหมัดมีศอกเสริม ฟอร์มสดฟอร์มแรงนะครับชนะมาต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปาจีนเอาไว้ที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ต่อยไว้ 130 ปอนด์ส่วนคู่ชกครับเพชรเมืองศรีที่เด็ด 99 มวยจากศรีสะเกษ21 ปี 173 เซนติเมตรซ้อมให้มวยที่เด็ด 99 เป็นมวยถนัดขวาครับประเภทนะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยจัดจ้านตั้งรับจับทางนะครับดักสาดแข้งต่อยดักสาดแข้งซ้ายต่อยซ้ายโต้นะครับอาวุธแม่นคมวงในนะครับมีขวางแทงนะครับ เก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งหมัดศอกคม กระดูกประสบการณ์การผ่านมวยถือว่าไม่ไปลองกันนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ในศึกวันอิทธิพล 28 กันยายน 2516 วันนั้นต่อย 136 ปอนด์นะครับ มุมมองผมคู่นี้นะครับเวทนี้นะครับเพชรเมืองศรีค่อนข้างบีบนิดนึงนะครับตัวเล็กกว่าแต่เวทใหญ่กว่านะครับ แล้วต่อยที่ราชดำเนินนะครับต่อยที่ราชดำเนินนะครับ ผมชอบไปที่สมรักน้อยมวยเด็ด789นะครับแล้วผมสังเกตว่าเพชรเมืองศรีนะครับเป็นมวยฝีมือดีอาวุธแม่นอาวุธคมออกได้ชัดเจนแต่เป็นมวยที่ราคานะครับทำได้แล้วราคาไม่ค่อยไปนะครับราคาไม่ค่อยลื่นไม่ค่อยไหลเท่าไหร่โดยเฉพาะเวลาต่อยที่ราชดำเนินราคาไม่ค่อยไหลนะครับผมออกรองนะครับคาดว่าเลทจะเปิดอยู่เพชรเมืองศรีแต่ออกรองสมรักน้อยมวยเด็ด789นะครับน่าจะเป็นฝ่าย เอาชนะเพชรเมืองศรีที่เด็ด99ไปได้นะครับ2ตัวชอบนะครับ2ตัวชอบสัปดาห์นี้นะครับ2ตัวชอบให้แฟนบอลมวยเอาไปลุ้นไปเชียร์กันให้ไปที่นะครับ ฉัตรเพชรเกียรติธงยศ นะครับฉัตรเพชรเกียรติธงยศนะครับจะชนะปลายฟ้าหวยบางคอแหลมอีกตัวนะครับให้ไปที่ เดชยาเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเก๋าเกมกระดูกดีกว่าจะชนะเมืองลาวเกียรติธงยศขอบคุณแฟนบอลมวยทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิเคราะห์มวยไทยไปด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ